การสักปากนะคะปัญหาที่ช่างส่วนใหญ่จะเจอเนี่ยก็คือว่า1ก็คือสักแล้วไม่ติดนะคะ2สักแล้วบวมนะคะบวมแล้วก็ ช้ำนะคะ3หนักยิ่งไปกว่านั้นก็คือสักปากแล้วด่างนะคะปัญหาพวกนี้เนี่ยนะคะ มันมีวิธีนะคะถ้าหากว่าเรารู้วิธีการที่จะสักลงเข็มลงสู่ผิวด้วยความลึกเท่าไหร่ความเร็วเท่าไหร่นะคะปัญหาต่างๆนั้นจะไม่มีเลยนะคะแล้วยิ่งตอนนี้เนี่ยก็จะมีเทคนิคการสักปากที่รวดเร็วนะคะ1รวดเร็ว2ไม่ช้ำไม่บวม3ติดดีเหมือนทาลิปสติกนะคะ4ก็คือโดนน้ำได้เลยนะคะ เนี่ยเป็นอะไรที่แบบว่าสวยแบบ ได้แบบเร่งด่วนเลยอะแล้วแบบไม่ต้องทาลิปสติกกันอีกแล้วนะคะแล้วก็แบบการสักปากที่แบบว่าโอ๊ยเคยสักแล้ว ไม่ติดหรือติดน้อยแล้วก็แบบโอ๊ยต้องดูแลคือโดนน้ำไม่ได้ แล้วก็แบบต้องอดกินของส้มตำปลาร้าอะไรไปหลายวันอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าใครแบบอยากจะไปเที่ยวอยากจะไปอะไรให้มันทันใจโอ๊ยต้องรอลอกตั้ง 4-5 วันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ6 วันอะไรอย่างเงี้ยบางคนนะก็ตรงนี้ไม่ต้องแล้วนะคะทีนี้ ครูแถมเคล็ดลับในการที่จะทำปากเนี่ยนะคะให้สวยนะไม่บวมนะคะก็คือว่าเอาเป็นว่าเรื่องไม่บวมนะคะก็คือว่าการลงเข็มเนี่ยก็ อย่าให้ลงลึกเกินไปนะอย่าให้ลงลึกเกินไปแล้วก็อย่าย้ำมากเกินไปเพราะว่าถ้าหากว่าเราย้ำมากเกินไปมันบวมนะคะมันบวมแต่ทีนี้ไอ้การบวมเนี่ยนะคะ มันก็เป็นปัญหาที่ไม่ได้ใหญ่อะไรอ่ะมันเกิดการบวมได้อาจจะบวมจากยาชาอาจจะบวมจากการย้ำหลายรอบแต่เรื่องการติดเนี่ยเป็นอะไรที่ลูกค้าหวังใจมากว่าอยากจะให้ติดดีดังนั้นแล้วเนี่ย ต้องสักแล้วติดดี นะคะ สักแล้วติดดีมากๆอย่างเงี้ยเนี่ยนะคะลอกแล้วเป็นสีนี้เลยเนี่ยต้องทาลิปสติกไหมต้องจำเป็นอีกไหมไม่จำเป็นแล้วนะคะนอกจากว่า เราจะอยากได้สีอื่นเราอยากได้สีน้ำตาลช็อกโก้ แบบ matte อะไรเงี้ยเราก็ทาสีอื่นไปได้แต่ถ้าหากว่าโดยปกติเนี่ยครูพัชชอบสีนี้เนี่ยครูทาสีนี้เป็นประจำเนี่ย คือลอกแล้วอะมันก็เป็นสีนี้เลย เหมือนเราทาลิปสติกเลย แล้วก็รวดเร็ว20นาทีเสร็จแล้ว2วันลอกนะคะโดนน้ำอะไรได้เลยล้างหน้าล้างตาได้หมดเลยคิ้วเคิร์ฟก็โดนน้ำได้เลยไม่ได้มีปัญหานะคะอันนี้เป็นอะไรที่ วิวัฒนาการช่วงนี้นี่แบบดีมากเลยนะก็อย่าลืมนะใครอยากจะมาเรียนใครอยากจะมาสักปากกับครูมาเลยนะคะจะได้ปากสวยๆอย่างนี้เลยนะคะ วันนี้นะคะครูพัชจะมาบอกนะคะว่าการสักปากตอนนี้เนี่ยนะคะครูก็มีการ advance เทคนิคที่ดีมากขึ้นนะคะคือสักเพียง 20 นาที ใช้เวลาสักแค่เพียง 20 นาทีเท่านั้น และใช้เวลาแค่เพียง 2 วันนะคะโดนน้ำได้แปรงฟันได้ หลังจากสักนะคะและก็ติดดีมากเหมือนทาลิปสติกเลย อันนี้ครูสาบานได้เลยนะคะว่าครูไม่ได้ใช้แอปพลิเคชันในการถ่ายวิดีโอให้หน้าใสหรือว่าให้สีสดอะไรแม้แต่อย่างใดนะคะ อันนี้สาบานได้เลยว่าไม่ได้ใช้แอปพลิเคชันเลยนะคะ ที่จะแต่งภาพให้สีสดนะ ไม่มีนะคะ อันนี้เป็นกล้องสดๆจากโทรศัพท์เลยนะคะ จะเห็นว่า เมื่อคราวที่แล้วนี้เนี่ย ที่ครูไปเมืองไทยแล้วครูไปกักตัวนะครูสักปากให้ตัวเองแล้วครั้งหนึ่งแต่ว่า เนื่องจากว่า เครื่องนั้นเนี่ย ครูใช้สอนนักเรียนไปแล้วก็แบตนะครูไม่รู้ว่ามันใกล้หมดครูก็ไปเมืองไทยแล้วสายชาร์จก็ไม่ได้ไป พอครูสักเกาๆแค่บางๆบนล่างไปบางๆยังไม่ทันทั่วเลยอะ แบตก็หมดนะคะสายชาร์จก็ไม่มีดังนั้นเนี่ยปากครูก็เลยมีสีแค่เพียงเรื่อยๆเท่านั้นนะก็เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ วันนี้วันพุธเช้านะคะอาทิตย์ตอนเย็นค่ำแล้วมืดแล้วด้วยนะคะครูสักปากนะคะก็คือเมื่อวันอาทิตย์นะวันจันทร์นะเป็นวันที่1ครบรอบ1วันคือจันทร์ตอนเย็น1วันอังคารตอนเย็น1วันนะคะก็คือเมื่อวานเนี่ยวันอังคารตอนเย็นนะคะ ได้2วันพอดีนะคะก็มีความลอกหลุดแล้วเรียบร้อยนะคะวันนี้ก็เลยมาถ่ายให้ดูว่าปากของคุณเนี่ย เมื่อวานลอกหมดแล้วตอนเนี้ย ครูรอให้สว่างครูจะร้อนมากครูรอให้สว่างนะคะเพื่อจะได้เห็นภาพชัดๆว่าปากของครูเนี่ย นี่ลอกแล้วนะคะ จาก20นาทีใช้เวลา2วันลอกโดนน้ำได้ปกตินะคะแล้วติดดีมากเหมือนทาลิปสติกเลยนะคะช่วงนี้นี่ก็หากว่า ใครอยากมาเรียนการสักปากแบบนี้เนี่ยนะคะหรือว่าจะมาสักปากนะคะก็มาสักได้เลยครูสักให้นะคะ นะคะแล้วก็ โดนน้ำได้สักแค่20นาทีนะคะสีติดดีเหมือนทาลิปสติกเป๊ะเลยสนใจทักมาได้เลยนะคะว่าสะดวกเมื่อไร เวลาอะไรนะคะว่าครูไม่รับลูกค้าจรนะคะ นะคะเพราะว่าช่วงนี้ครูก็มีสอนนักเรียนด้วยนะคะก็นัดเข้ามาได้เลยนะคะว่าใครอยากจะสนใจมาสักปากนะคะหรือว่าคิ้วครูก็ drop คิ้วให้ตัวเองนะคะให้ดูให้สีอ่อนลงนะคะจากสีที่มันเข้มเพราะครูใช้สีน้ำตาลดำแล้วก็สีดำลงนะก็เลยเข้มมากซึ่งแม่ก็ขอร้องครูว่าเอาให้มันอ่อนๆลงหน่อยเถอะลูกอะไรอย่างเงี้ยก็เลย ลงสีน้ำตาลอ่อนลงไปแล้วก็นี่ก็ลอกแล้วเหมือนกัน ลอกแล้วนะคะ2วันเท่านั้นลอกหมดแล้ว <laughs> นะคะนี่นะคะไม่เจ็บไม่บวมไม่ช้ำอะไรเลยนะคะ2วันลอกหมดแล้ว20นาทีสักเสร็จนะคะบ๊ายบาย ดูอ่ะ <laughs> เช็ดให้ดูก็ได้นะ กระดาษอยู่ไหน เดี๋ยวรอแป๊บนึง เดี๋ยวจะหาว่าทา ลิปสติกหรือเปล่า อ่ะ เนี่ย มันมีไหมเนี่ย เห็นปะ ไม่มีนะคะ ไม่มีสีลิปสติกนะ เนี่ย ถูให้ดูนะ ไม่มี ถูจริงๆ ไม่มีนะคะ ไม่มีสีลิปสติกนะ อันนี้เป็น ปากที่สักแล้วลอกเมื่อวานตอนเย็น แดง เป็นสีชมพูแดงนะ สีชมพูแดง ออกส้มนิดหน่อยนะ ก็ เลิศมาก ทีนี้ไม่ต้องทาลิปสติกเลยค่ะ จะทาก็แค่ ลิปบาล์ม ลิปมัน เพื่อให้ปากดูแบบ ก็เรียกอะไรอะ ดูชุ่มชื้นอะไม่แห้งอะไรเงี้ย เดี๋ยวครูลอง เอา ลิปมัน ที่ไม่มีสีนะ โอ๊ย ขึ้นมาหน่อยลูก โอเค นี่นะคะ เป็นลิปบาล์ม ไม่มีสีนะ ปากแห้ง เพราะไม่ได้ทาอะไรเลย สวย เข้าไปอีก เพราะว่ามีความชุ่มชื้นจาก ตัวลิปมัน นะคะ สวยมากเลย สวยมากๆเลย เอาลงก่อน โอเค ชอบมากเลยอะ